To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran better.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโอดินอีกเช่นเคย เราอยู่กันในช่วงของโอดินฟินกับเกลือนะครับ ผมจะมาสุ่ม skin ของ Arduin นะครับ เป็นตัวตัว main ผมเลยก็ว่าได้ รอมานานกว่าจะเข้า วันนี้ก็จัดเลยแล้วกัน ผมเลือกของเรียบร้อย skin มันมีหมดแล้วกัน มีแต่เนี่ย อันนี้น่าจะยังไม่มีมอทอสตัวนี้ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ ห้าพันหกร้อยสามปองนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับ จัดเลย กดไปก่อนห้าที ห้าหกศูนย์สามนะ เริ่มต้น ไปก่อนห้าที ปั๊บ ปั๊บ ห้าที ไป ได้มอทอสมาหนึ่ง กดอีกสามที ลดส่วนลด มัน มันไม่ได้วะ มันต้องเอาใกล้ๆกันนะทำไมมันไอ้นี่วะ ไป โอ้ เกลือจัด จัดว่าเกลือนะ อืม เกลือจัด ว่าเหมากูดูทรงแล้ว เอาได้วะเฮ้ย ไม่เหมาว่าได้เลยวะ ได้เฉย งงแตก ก็เสียไปทั้งหมด ห้าพันหกร้อยสาม ลบสามสองสามเก้า ใช้ไป สองพันสามร้อยหกสิบสี่ปองนะ โอ้ ถือว่าถูกจัดเลยดีไม่เหมา ดวงดีจัด คุ้มละ รับเลยของ สองสามหกสี่ ไป รับของ นี่ อาป่า โคตรเท่โคตรอันตราย เสือเนี่ยพูดผิดอาป่าแล้ว สายตากู มาทอดไปอีกหนึ่งสกิน กรอบโปรไฟล์ นี่ หลังจากที่รอมานาน
Thrill of battle. Here, the thrill of battle. The thrill of... The world is like a blade, sometimes curved, sometimes
โคตรเท่ ก็สรุปหมดไป สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ปอง โคตรคุ้มเลย ไม่เหมาถือว่าดวงดี ประหยัดจัดๆ